We bring the world to you.
ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องรอบโลก Podcast ที่จะเล่าเรื่องราวรอบโลกผ่านมุมมองของดิฉันกรุณา บัวคำศรี สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องรอบโลกในเวอร์ชันของ Podcast ก็ต้องขออภัยที่หายหน้าหายตาหายเสียงไป หลายสัปดาห์เหมือนกันนะคะเพราะว่าติดภารกิจเรื่องของครอบครัวแล้วก็พยายามที่จะกลับมา ก็อาจจะยังสัญญาไม่ได้ว่าจะถี่มากขึ้นได้หรือเปล่าเพื่อชดเชยเวลาที่หายไป แต่ว่าก็จะพยายามนะคะ วันนี้กลับมาเนี่ยก็มีข่าวใหญ่ในต่างประเทศก็คงหนีไม่พ้น สงครามบางคนเรียกว่าสงครามแล้วนะคะระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์เพียงแต่ว่ายังไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบ สงครามเต็มรูปแบบเนี่ยก็จะหมายถึงการทำสงคราม ในทุกมิติทั้ง การโจมตีทางอากาศทั้งภาคพื้นดินหรือว่าทางเรือนะคะ สำหรับอิสราเอลกับปาเลสไตน์รอบนี้เนี่ยในขณะที่ดิฉันกำลังพูดอยู่ ก็คือวัน ศุกร์ ที่ 14 พฤษภาคมเนี่ย ยังคงเป็นการใช้การโจมตีทางอากาศอยู่ซึ่งก็ใช้ทั้งเครื่องบินรบนะคะทางฝั่งอิสราเอลแล้วก็ทางฝั่งปาเลสไตน์โดยกลุ่มฮามาสก็ยิงจรวดนะฮะก็มีคนเสียชีวิตไปเยอะแล้วแต่ว่าก็คงจะอัปเดตกันไปในเพจของเรานะคะในเวอร์ชันของ Podcast เนี่ยจะมาพูดคุยถึงปมปัญหาของการปะทุจนกลายเป็นสงครามในครั้งนี้เชื่อว่าก็คงจะไม่จบนะคะแล้วก็ไอ้ที่เราจะพูดคุยต่อไปนี้เนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นไปเรื่อยๆจนกว่าอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยจะสามารถบรรลุข้อตกลงทางสันติภาพกันได้ซึ่งหลายคนก็มองว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้มันยากมากเพราะว่าปมปัญหาเนี่ยมันแก้ยากนะคะมันแก้ยากมากๆโดยเฉพาะปมที่กำลังจะพูดถึงนะคะที่เราอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือคำว่า settler settlement นะคะภาษาอังกฤษ settler ก็คือผู้ตั้งถิ่นฐาน settlement ก็คือการตั้งถิ่นฐาน ปัญหาระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่มันยืดเยื้อเรื้อรังมาตลอดเนี่ยก็เพราะว่าสองคำนี้นะคะก็เพราะว่า ในดินแดนที่ชาวปาเลสไตน์เขาระบุว่าเป็นแผ่นดินเขาเนี่ยมันถูกยึดคืนโดยพวก settler ก็คือชาวยิวที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ของปาเลสไตน์นะคะ ย้อนกลับไปนู่นก่อนนะคะจะได้ทำความเข้าใจกันไปประวัติศาสตร์นิดนึงก่อนนะคะเอาเล่าตั้งแต่ตรงนี้เพราะว่าจะได้ มีข้อมูลเท่าๆกันนะคะเอามาเริ่มที่ตอนอังกฤษนะคะตอนที่อังกฤษเข้ามายึดครองดินแดนที่เรียกกันว่าปาเลสไตน์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือประเทศอิสราเอลบวกฉนวนกาซานะคะแล้วก็เขตเวสต์แบงก์ดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยเป็นดินแดนที่ชาวยิวเรียกว่าเป็นดินแดนพันธสัญญาที่พระเจ้ามอบให้เพราะฉะนั้นยิวในอดีตเนี่ยก็กระจัดกระจายโยกย้ายถิ่นฐานด้วยเหตุผลหลายประการทั้งการถูกปราบปรามการสู้รบการแสวงหาชีวิตที่ดีอยู่แต่ว่าคนยิวไปอยู่ทั่วโลกนะคะแล้วก็ ไม่มีแผ่นดินเป็นของตัวเองแต่ว่าพวกเขารู้ว่าดินแดนที่พระเจ้าสัญญาไว้เนี่ยอยู่ที่ จุดที่เรียกว่าปาเลสไตน์นะคะ ตอนนั้นเนี่ย ในดินแดนที่เรียกว่าปาเลสไตน์เนี่ย อังกฤษเข้ามายึดครองหลังจากที่จักรวรรดิออตโตมัน ซึ่ง ตอนนั้นศูนย์กลางก็คือประเทศตุรกีในปัจจุบัน แต่ก่อนเนี่ยออตโตมันปกครองครอบครองพื้นที่ปาเลสไตน์พอสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจบสิ้น ออตโตมันแพ้อังกฤษก็เข้ามายึดแทนนะคะอังกฤษก็เข้ามาครอบครองดินแดนที่เรียกว่าปาเลสไตน์ตอนนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในดินแดนปาเลสไตน์เนี่ย คนที่อยู่เป็นหลักเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็คือชาวอาหรับ ส่วนชาวยิวก็มีนะคะแต่ว่าไม่มากนักก็ถือว่าเป็นชนกลุ่มน้อยของประเทศ ความตึงเครียดระหว่างอาหรับกับยิวเนี่ยก็มีมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะเพราะว่าหลังจากที่นานาชาติเนี่ยยกให้อังกฤษหลังสงครามโลกที่หนึ่งเนี่ยนานาชาติยกให้อังกฤษเป็นผู้กำหนดให้ปาเลสไตน์เป็นบ้านแห่งชาติของคนยิวนะคะตอนนั้นเนี่ยคนยิวเริ่มที่จะรวบรวม แล้วก็ทยอย กลับแผ่นดินที่เขาเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยประทานให้แล้วนะคะเขาเชื่อว่าเป็นที่อยู่อาศัยของบรรพบุรุษที่มีมาแต่โบราณโบราณนะคะ ก็เข้ามาเจอกับคนที่อยู่ก่อนก็คือชาวอาหรับนะคะ คนที่อพยพเข้ามาเยอะๆนะคะชาวยิวที่อพยพเข้ามาเยอะๆในช่วงนั้นเนี่ยก็ตั้งแต่สักประมาณปี 1920 จนถึง 1940 ก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่1ต่อเนื่องกับสงครามโลกครั้งที่2นะคะชาวยิวก็ทยอยย้ายถิ่นฐานมาที่ดินแดนปาเลสไตน์มากขึ้นหลายคนเนี่ยมาเพราะว่าหนีจากการประหารในยุโรปตอนนั้นก็มีฮิตเลอร์ใช่ไหมคะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวแล้วก็ต้องการที่ปลอดภัยบ้านหลังใหม่สำหรับที่จะอยู่อาศัยนะคะก็มาด้วยเหตุผลหลายประการ คนยิวมีเงินนะคะเป็นพ่อค้าเก่ง ซื้อที่ดินจากชาวอาหรับมากมายนะคะแล้วก็ ซึมทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าคนอาหรับเขาก็ไม่พอใจคนที่อยู่เดิมไม่พอใจนะคะแล้วก็ไม่พอใจอังกฤษซึ่งเป็นผู้ปกครองด้วยก็เกิดการกระทบกระทั่งจนกระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลง 1945 นะคะ 1947 เนี่ยสหประชาชาติก็มีมติให้แบ่งปาเลสไตน์เนี่ยออกเป็นรัฐชาวยิวและชาวอาหรับจะได้ไม่ต้องตีกันนะคะแล้วเยรูซาเล็มเนี่ยซึ่งเป็นนครอันศักดิ์สิทธิ์ 4,000 ปีแล้วก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่เคารพสูงส่งของทั้งคนยิวแล้วก็คนอาหรับอยู่ที่นั่นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยสหประชาชาติให้เป็นเมืองนานาชาติก็คือไม่ต้องตีกันนะจ๊ะคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเยรูซาเล็มนะคะตอนนั้นเนี่ยผู้นำชาวยิวเนี่ยตอบรับแผนนี้แต่ว่าอาหรับปฏิเสธไม่ยอมแผนการที่สหประชาชาติวางไว้ให้นะคะ เนื่องจากเขาเชื่อว่าเยรูซาเล็มเนี่ยโดยเฉพาะเยรูซาเล็มตะวันออกเนี่ยมันเป็นของอาหรับนะคะมันไม่ใช่ของอิสราเอลทำไมฉันต้องมาแชร์กับเธอด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพอเราสโคปปัญหามาให้ แคบขึ้นแคบขึ้นเนี่ย ตรงนี้ดิฉันจะให้ความสำคัญกับเรื่องของนครเยรูซาเล็มเพราะว่ามันเป็นปมปัญหาที่แก้ไขยากที่สุดซับซ้อนยากที่สุดแล้วก็มีประเด็นเรื่องของ settler หรือว่าผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยิวเนี่ยเข้ามาแทรกด้วยจนเกิดเป็นการปะทุแล้วก็สงครามในขณะนี้นะคะโดยเฉพาะจุดที่เรียกว่าเยรูซาเล็มตะวันออก เยรูซาเล็มเนี่ยก็เป็นเมืองใหญ่นะคะแล้วก็มีคนอยู่อาศัยทั้งชาวอาหรับชาวยิวนั่นแหละค่ะแล้วก็แต่เดิมเนี่ย เยรูซาเล็มไม่มีการแบ่งฝั่งเป็นตะวันออกตะวันตกก็คือกรุงเยรูซาเล็มนะคะจนกระทั่ง ปี 1948 ตอนที่อิสราเอลเนี่ยประกาศตั้งประเทศหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงเนี่ย เขาก็ ตอนที่จำได้ไหมคะสหประชาชาติเนี่ยมีมติแบ่งปาเลสไตน์ ออกเป็นรัฐยิวกับรัฐอาหรับนะคะแล้วก็เยรูซาเล็มเนี่ยก็ เหมือนกับ แบ่งกันโดยปริยาย ตอนนั้นเนี่ยชาวปาเลสไตน์ก็ ไม่เห็นด้วย กับการที่อังกฤษแล้วก็สหประชาชาติอนุญาตให้อิสราเอลตั้งประเทศเพราะว่าสำหรับชาวปาเลสไตน์แล้วนอกเหนือจากเยรูซาเล็มเนี่ยพื้นที่ ของพื้นที่ที่เรียกว่าปาเลสไตน์มันคือของเขา นะคะคือไม่ใช่เฉพาะเยรูซาเล็มแต่ว่าเป็นทั้งหมดทั้งปวงของปาเลสไตน์มันคือพื้นที่ของเขาเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยปาเลสไตน์ก็ไม่พอใจก็จับมือกับชาติอาหรับซึ่งถือว่าเป็น Brotherhood หรือว่าเป็นพี่น้องกันเนี่ยทำสงครามนะคะกองทัพจากประเทศอาหรับรอบๆนะคะทั้งอียิปต์ทั้งเลบานอนซีเรียนะมาช่วยปาเลสไตน์ทำสงครามกับชาวยิวนะคะ ในช่วงการสู้รบเนี่ยปรากฏมีชาวปาเลสไตน์หลายแสนคนเนี่ยถูกบังคับให้อพยพออกจากบ้านของตัวเองสงครามก็ดำเนินไปนะคะปรากฏว่าช่วงนั้นเนี่ยอิสราเอลชนะสงครามแล้วก็ยึดพื้นที่ส่วนใหญ่ของปาเลสไตน์ได้สำเร็จ จนกระทั่งต้องมีการเข้ามาไกล่เกลี่ยของประชาคมโลกอีกแล้วก็มีการแบ่งพื้นที่ของปาเลสไตน์เนี่ยออกมา จอร์แดนซึ่งเป็นตัวแทนของชาติอาหรับเนี่ยได้ดูแลพื้นที่ที่เรียกว่าเวสต์แบงก์ อียิปต์ได้ครอบครองฉนวนกาซาเพราะว่าฉนวนกาซามันอยู่ติดชายแดนอียิปต์นะคะส่วนเยรูซาเล็มช่วงนั้นก็ถูกแยกออกเป็น สองฝั่ง ก็คือฝั่งตะวันตก เขายกให้เป็นของอิสราเอล ส่วนกองกำลังจอร์แดนเนี่ยให้ไปประจำการในฝั่งตะวันออก ซึ่งภายหลังเนี่ยประเทศจอร์แดนก็อนุญาตให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยเข้าไปอาศัยอยู่ใน เยรูซาเล็มฝั่งตะวันออกเพราะว่าเป็นมุสลิมเป็นมีความเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันนะฮะ ปัญหาก็คือว่าไอ้ฝั่งตะวันออกเนี่ยมันเซนซิทีฟมากมันอ่อนไหวมากเพราะว่ามันคือหัวใจของนครเยรูซาเล็มในฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีพื้นที่ประมาณ1ตารางกิโลเมตรที่เรียกว่าเมืองเก่า เมืองโบราณนะคะแล้วก็ในเมืองเก่าเนี่ยก็จะมี เขาเรียกเป็นสิ่งผูกมัดทางจิตวิญญาณของศาสนาสำคัญ3ศาสนาของโลกนั่นก็คือยูดาห์คริสต์แล้วก็อิสลามนะคะความซับซ้อนมันอยู่ตรงนี้คือถ้าเกิดใครเคยไป Jerusalem หรือถ้าดูจากข่าวเนี่ยเวลาเราเห็น Jerusalem เนี่ยเราจะเห็นโดมทองใช่ไหมคะตรงนั้นเขาเรียกว่าโดมทองแห่งศิลาหรือว่า Dome of the Rock ใต้โดมทองเนี่ยคือแผ่นหินที่ชาวมุสลิมเชื่อว่าศาสดามูฮัมหมัดเนี่ยเหยียบก่อนจะถูกนำตัวขึ้นสู่สวงสวรรค์เพื่อที่จะรับโองการสวดละหมาดวันละ5เวลาจากพระเจ้ามาสู่มุสลิมทุกคนนะคะ แล้วก็ใกล้ๆกับโดมทองก็คือมัสยิดอัลอักซอซึ่งก็เป็นมัสยิดที่ชาวมุสลิมถือว่าสำคัญที่สุดรองลงมาจากเมกกะแล้วก็เมดินานะคะอันเนี้ยมัสยิดเนี่ยที่ทหาร Israel เข้าไปไล่ ชาว Palestine ออกมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แต่ปัญหาก็คือว่า คนยิวเขาไม่เชื่อแบบนั้นนะคนยิวเขาเชื่อว่า ปัจจุบันตรงที่ตั้งของโดมทองแห่งศิลาตรงเนี้ยแต่ก่อนเนี่ย มันเป็นที่สถิตของแผ่นหินที่พระเจ้าของยิวสร้างโลกขึ้นมาเป็นจุดแรกเขาเรียกว่าพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์มันจะมีหลายยุคนะคะแต่ว่าชาวยิวเชื่อว่าตั้งแต่ยุคแรกแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันคือที่ของพระเจ้าของชาวยิวที่ทรงสร้างโลกขึ้นมานะคะ ก่อนที่จะถูกทำลายโดยพวกบาบิโลนในช่วงคริสตศักราช ที่70นะคะ แล้วก็จากนั้นก็มี คริสตศตวรรษก่อน70นะคะยุคที่1ก่อน70จากนั้นก็สร้างมหาวิหารยุคที่2แล้วก็ถูกพวกโรมันเข้ามาทำลายอีกคือนคร Jerusalem เนี่ยมันถูกแบบ ผลัดเปลี่ยนคนเข้ามายึดครองหลายกลุ่มหลายพรรคหลายพวกมากเลยนะคะแต่ว่าชาวยิวเนี่ยก็ กลับไปกลับมาแล้วก็มีการสร้างมหาวิหารยุคที่1ยุคที่2แล้วก็ยุคที่2ก็อย่างที่บอกไปถูกทำลายโดยพวกโรมันในปี70แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอาหรับก็เข้ามาแล้วก็สร้าง Dome of the Rock หรือว่าโดมทองแห่งศิลาเพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าเราไป Jerusalem เนี่ยเราจะไม่เห็นแผ่นหินที่ชาวยิวเชื่อว่าพระเจ้าทรงสร้างโลกเพราะว่ามันคือที่ตั้งของ Dome of the Rock เพราะฉะนั้นชาวยิวเขาทำยังไงนะคะตอนนี้ถ้าเกิดเราไป Jerusalem เนี่ยแล้วเราจะไปดูว่าชาวยิวเนี่ยเขาบูชาพระเจ้ากันตรงไหนมันจะอยู่ข้างๆ Dome of the Rock มันจะเป็นกำแพง ขึ้นมาเชื่อมต่อกับไอ้ตรง Dome of the Rock แล้วชาวยิวก็จะไปยืนไปคุกเข่าอยู่ที่หน้ากำแพงตรงนั้นเขาตั้งชื่อว่ากำแพงร้องไห้หรือว่า Wailing Wall นะคะก็คือไปคุกเข่าสวดภาวนาพระเจ้า เพราะว่าตอนนี้คนยิวไม่มีสิทธิ์จะเข้าไปในพื้นที่ ที่เป็น Dome of the Rock แล้วก็มัสยิดอัลอักซอเพราะถือเป็น quarter ของ อิสลามของมุสลิมคนยิวเขาบอกว่าเข้าใกล้พระเจ้าได้มากที่สุดเนี่ยก็คือไอ้ตรงกำแพงร้องไห้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความปรารถนาของคนยิวมาตลอดว่า Eventually หรือว่าในที่สุดเนี่ยเราจะได้ เห็นสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นกลับมาเป็นของเรา ซึ่ง มันยังไงอะ มันอ่อนไหวมากพอเป็นเข้าเรื่องของศาสนาเรื่องความศรัทธาเรื่องอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นไอ้จุดเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นจุดที่แก้ยากที่สุดจะแก้ยังไงใช่ไหมจะแก้ยังไง เยรูซาเล็มตะวันออกก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทั้งอิสราเอลและปาเลสไตน์เนี่ยต้องการที่จะครอบครองมากที่สุดนะคะ ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ สหประชาชาติแบ่งเยรูซาเล็มเป็นสองส่วนเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าอิสราเอลจะพอใจนะอิสราเอลไม่พอใจ เพราะว่าเขาเชื่อว่าเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้แล้วอิสราเอลก็อยากจะได้เยรูซาเล็มตะวันออกมาโดยตลอดถึงแม้ว่าช่วงนั้นเนี่ยเขาจะให้จอร์แดนเป็นผู้ดูแลรักษาก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้น เยรูซาเล็มมันก็เลยกลายเป็นในที่นี้จะหมายถึงเยรูซาเล็มตะวันออกมันก็เลยกลายเป็นเหตุผล เป็นจุดเริ่มต้นของการปะทะกันครั้งแล้วครั้งเล่าของอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะคะแต่ว่าหมุดหมายและจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดก็คือสงคราม6วันหรือว่า Six Day War เกิดขึ้นในปี 1967 นะคะตอนนั้นเนี่ยก็ปัญหาเนี่ยแหละค่ะ ปรากฏว่าอิสราเอลก็โดนอาหรับลุยนะคะ แต่ว่าอิสราเอลก็ลุยกลับชนะได้6วันนะคะตอนนั้น6วันอิสราเอลสามารถที่จะเอาชนะกองทัพอาหรับได้แล้วก็เข้าไปยึดครองเวสต์แบงค์นะเวสต์แบงค์ตอนนั้นเนี่ยจำได้ไหมคะสหประชาชาติเนี่ยยกให้จอร์แดนดูแลปรากฏว่าสงคราม6วันอิสราเอลเข้าไปยึดได้คืนนะคะยึดฉนวนกาซาซึ่งอียิปต์ดูแลตอนนั้นจากการแบ่งของสหประชาชาติแล้วก็แถมไปยึดที่ราบสูงโกลานซึ่งตอนนั้นน่ะซีเรียเป็นคนดูแลกลับมาได้แหลมไซนายด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือการยึดเยรูซาเล็มตะวันออก ตอนนั้นเนี่ย อิสราเอลเหมือนกับผนวกรวม เยรูซาเล็มตะวันออกเป็นของตัวเอง แบบนั้นเลยนะคะหลังจากชนะสงครามนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากเขาบวกรวมเยรูซาเล็มตะวันออกยึดได้ชนะสงครามนี่ใช่ไหมอิสราเอลก็ส่งคนเข้ามาตั้งถิ่นฐานแทรกซึมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะปัจจุบันมีตัวเลขนะคะว่าเยรูซาเล็มตะวันออกเนี่ยมีชาวยิวประมาณ 600,000 คนอาศัยอยู่ แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาจนถึงทุกวันนี้นะคะเป็นหนึ่งในข้อพิพาทระหว่างสองประเทศมานานแล้วก็จริงๆก็ไม่เฉพาะเยรูซาเล็มตะวันออกนะในเวสต์แบงก์ก็มีกาซาไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะคนยิวไม่ค่อยเข้าไปอยู่แต่ว่าก็มีนะคะเดียนเคยเข้าไปก็เห็นชุมชนชาวยิวแต่ว่าที่มันแบบว่า sensitive มากเนี่ยคือเยรูซาเล็มตะวันออกยิวก็ส่งคนเข้าไปนะคะจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของเยรูซาเล็มตะวันออกจากตัวเลขล่าสุดที่เขาเก็บมาเนี่ยมันจะมีคือเวลาชาวยิวเข้าไปเนี่ยเขาจะไม่ได้เข้าไปแบบเป็นครอบครัวสองครอบครัวเขาจะเข้าไปทีละเยอะๆแล้วก็ไปตั้งชุมชนอยู่นะคะเน้นเคยเข้าไปสัมภาษณ์ ชาวยิวเขาอพยพมาจากนู่นเลยอเมริกา มากันเยอะเลยนะเป็นพันๆคนเลยแล้วก็มาสร้างชุมชนมีตึกมีโรงเรียนมี ทุกอย่างซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยอยู่ในชุมชนแล้วก็ทำกำแพงสูงนะคะแล้วก็อยู่กันในนั้นลักษณะแบบนี้มีอยู่หลายสิบแห่งในเยรูซาเล็มตะวันออกแล้วคนอาหรับคือคนอาหรับเนี่ยบางคนเนี่ยคน Palestine บางคนก็มีสัญชาติคือถือพาสปอร์ตอิสราเอลแต่เป็นเชื้อชาติอาหรับ ยังไม่สามารถเข้าได้เลยตอนไปทำข่าวเนี่ยคนขับรถดิฉันเนี่ยเป็นคนอาหรับ นะแต่ว่าเป็น ถือพาสปอร์ตของอิสราเอลก็คือเป็นประชากรอิสราเอลแต่ว่าเขาเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเนี่ยเป็นอาหรับ ปรากฏว่า ทำไมถึงต้องเลือกคนขับรถตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่เลือกคนขับรถชาวอาหรับที่เป็นประชากรของอิสราเอลนะคุณจะไม่สามารถเดินทางเข้าเข้าออกออกในบางพื้นที่ได้เพราะว่าคน Palestine จะถูกปิดกั้นไม่ให้เข้ามาในพื้นที่บางพื้นที่ของอิสราเอลเพราะฉะนั้นตอนไปทำข่าวเนี่ย ก็ต้องใช้คนที่เป็นประชากรของอิสราเอล แต่ว่าเขาอาจจะเป็นเชื้อสายอาหรับเป็นคน Palestine นะคะแล้วจำได้ว่าตอนที่ไป สัมภาษณ์พวก settler ที่มาตั้งถิ่นฐานในเยรูซาเล็มตะวันออกมาจากอเมริกาเนี่ย เขาไม่ยอมให้คนขับรถเข้าไป คือแบบนั้นเลยอ่ะแล้วคนขับรถก็บอกฉันบอกว่าเนี่ยก็เป็นประชากรเป็นพลเมืองชั้นสองนั่นแหละ ถึงแม้จะเป็นประชากรของอิสราเอลมีพาสปอร์ตแต่ว่าสิทธิของพวกเขาไม่เคยเท่าเทียมกับคนที่เป็นคนยิวแล้วตอนนี้เราเห็นคนกลุ่มเนี่ยลุกขึ้นมาประท้วงก่อการจลาจลหลายเมืองในอิสราเอลช่วงนี้เพราะว่าความคับแค้นที่ถูกกดทับมานานส่วนคนที่เป็นปาเลสไตเนียนนะคะหรือว่าเป็นอาหรับแล้วไม่มี เรียกว่าสิทธิพลเมืองเหมือนคนอิสราเอลก็เยอะนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในฉนวนกาซาเวสต์แบงก์อะไรพวกเนี้ยแล้วก็คนกลุ่มนี้ก็ยิ่งถูกกดทับไปอีกโดยเฉพาะคนที่อยู่ในฉนวนกาซานะเพราะฉะนั้น มันก็เลยเนี่ยมันเป็นปัญหาแบบ เรื้อรังทับถมปนกันมาซับซ้อนมากมายนะคะแต่เยรูซาเล็มตะวันออกมันมีกรณีหนึ่งซึ่งมันนำมาสู่การประท้วงใหญ่ในรอบนี้นะคะก็คือมันจะมีชุมชนอยู่ชุมชนหนึ่งในเยรูซาเล็มตะวันออก ที่มีครอบครัว ประมาณ 6-7 ครอบครัวเนี่ยอยู่ๆก็ถูกคนยิวเข้ามาบอกว่าไอ้บ้านที่เธออยู่เนี่ยนะ มันคือของฉัน อ้าว มาอ้างอย่างนี้ได้ยังไงนะคะเขาอ้างบอกว่า แต่ก่อนเนี่ยก่อนปี 1967 จำได้ไหมคะ1967 คือ ปีที่มีการแบ่งเยรูซาเล็มเป็นสองฝั่ง จำได้ไหมคะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยจอร์แดนก็อนุญาตให้คน Palestine มาอยู่คนยิวที่เข้ามาไล่ครอบครัวที่อยู่ในเขตจากราของเยรูซาเล็มตะวันออกออกไปเนี่ยบอกว่าก่อนปี 1967 เนี่ยตรงนี้มันคือบ้านของเขา นี่คน Palestine คนปาเลสไตน์ก็งง ฉันก็อยู่มาใช่ไหมแต่คนยิวก็บอกว่าก่อนหน้านั้นมันเป็นของเขาก็เรื่องก็ขึ้นโรงขึ้นศาลกันนะคะแล้วก็จริงๆแล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เฉพาะ เรื่องของครอบครัว6ครอบครัวในเขตจากราเท่านั้นแต่ว่ามันมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาตลอดอย่างตอนที่ไปเนี่ยเรียนเข้าไป Jerusalem แล้วถ้าเกิดไปแถว Jerusalem ตะวันออกเนี่ยมันจะมีบางภาพ เราก็ถาม fixer ก็คือคนที่ไปช่วยเหลือเราเวลาเราไปทำข่าวแปลบ้างติดต่อคนบ้างเนี่ยเราจะสังเกตเห็นกองขยะ หน้าบ้าน บางบ้านเนี่ยเยอะมาก เราก็ถามว่ามันคืออะไรเขาบอกนี่มันเป็นวิธีการ ของคนยิวบางคนเพื่อไล่ที่คน Palestine ออกจากตรงนี้ คือใช้ทุกวิถีทางนะทั้งเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลทั้งเรื่องของการเข้าไปยึดเอาเฉยๆหรือบางทีก็ซื้อนะคะคนอาหรับบางคนคนปาเลสไตน์บางคนก็ อยากได้เงินเพราะว่ายากจนเป็นหนี้ให้ราคาดีๆก็ขายไปอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันมีวิธีการต่างๆมากมายของชาวยิวในการที่จะไปเอาพื้นที่แต่ว่าไอ้ที่มันเป็นจุดปะทุเนี่ยก็คืออยู่ๆก็ไปบอกเขาว่าเขามาเอาที่คืนเพราะว่าก่อนปี 1967 มันเป็นของเขาคนอาหรับก็ไม่ยอมปาเลสไตเนียนก็ไม่ยอมก็ไปขึ้นศาลนะคะ แล้วก็ ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีการเข้ามาปั่นป่วนก่อกวนจนกระทั่งเกิดการประท้วงของชุมชนชาวปาเลสไตเนียนนะคะแล้วก็มาปะทุอันนี้มันเหมือนมัน boiling มาแล้วมันเดือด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 มาแล้วแล้วก็มาปะทุจริงๆก็คือ7พฤษภาคมซึ่งเป็นช่วงของการละศีลอด คือ กิจวัตรอันหนึ่งของคนที่อยู่ใน Jerusalem เนี่ยคือคนที่อยู่ใน Jerusalem เนี่ยเขาจะมีกิจวัตร อยู่อันหนึ่ง มันมีเหตุผลที่คนไปอยู่ Jerusalem ตะวันออก ส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่าเขาเนี่ยเชื่อว่าเขาเนี่ย ได้มีโอกาสเข้าใกล้กับพระเจ้ามากที่สุดเพราะฉะนั้นกิจวัตรของคนเป็นจำนวนมากที่นี่รวมถึงในที่อื่นๆด้วยถ้าเกิดเขามีโอกาสเนี่ยก็คือการเดินทาง ไปที่เขตเมืองเก่านะคะถ้าเป็นยิวก็จะไปที่กำแพงร้องไห้ไปสวดภาวนาพระเจ้าถ้าเป็นมุสลิมก็ไปมัสยิดอัลอักซอข้างๆ Dome of the Rock นะคะคนที่เรียนไปพูดคุยด้วยทั้งคนมุสลิมปาเลสไตเนียนคนยิวเนี่ยกิจวัตรประจำวันเขาทำทุกวันก็คือไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพื่อไปสวดบูชา เขาถึงมาอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้น วันนั้นเนี่ย คนมุสลิมจำนวนมากก็ไปทำพิธีกันที่มัสยิดอัลอักซอ ปรากฏก็มีทหาร Israel เข้าไปแล้วก็ไป ไล่คนออกมานะคะก็มีการใช้กำลังใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็ออกมาเป็นภาพความวุ่นวายอย่างที่เห็นจนนำมาสู่การเรียกว่าจลาจลนะคะเริ่มจากเขตเมืองเก่าใน Jerusalem ตะวันออก แล้วก็ลามปามออกมาข้างนอกจนกระทั่งกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นผู้บริหารของ ฉนวนกาซา ก็ ใช้โอกาสนี้ในการออกมาประกาศปกป้อง พี่น้องชาวมุสลิมแล้วก็โจมตี Israel ก็ยิงจรวดกันไปมาอย่างที่เห็นนะคะก็คงจะไม่สรุปเห็นตามข่าวแล้ว ส่วนใน พื้นที่ที่เรียกเป็นของอิสราเอลเองเนี่ยก็เกิดการจลาจล กลับไปอย่างที่บอกเนี่ยในอิสราเอลเนี่ยก็มี คนอาหรับคนปาเลสไตเนียนที่ได้สัญชาติอิสราเอลแล้ว แต่ว่าคนกลุ่มนี้บางทีเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาก็เป็นพลเมืองชั้นสองแต่จริงๆนะก็ไม่ถูกทั้งหมดเพราะว่ามีคนปาเลสไตเนียนที่มี เชื้อชาติอิสราเอลจำนวนมากเนี่ยก็สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างแบบว่าโดดเด่นแต่ก็มีจำนวนมากที่ถูกกดทับเพราะฉะนั้น มันจะมีบางชุมชนบางเมืองอย่างที่เมืองที่เกิดจลาจลเนี่ยเมืองลอตเนี่ย ก็มีคนกลุ่มนี้เนี่ยลุกขึ้นมาเพราะว่าไม่พอใจมานานแล้วก็ลุกขึ้นมา ก่อการจลาจล มีการต่อสู้กันแล้วที่มันไม่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าฝั่งอิสราเอลเนี่ย คือคนจำนวนมากก็เป็นคนที่โอเคนะแต่ว่าในทุกสังคมมันก็จะมีคนแบบนี้คือพวกสุดโต่ง ขวาจัด ออกมาพอขวาจัดมาเจอกับคนที่มันอึดอัดคับแค้นมานานมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ภาพอย่างที่เห็นนะคะเพราะนั้นในระดับประชาชนมันก็มีความวุ่นวายการจลาจลเกิดขึ้น แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่เรา ติดตามข่าวเนี่ย ทางอิสราเอลก็ไม่ยอมนะเพราะว่า ฮามาสนี่ยิงจรวดมา 1,600 1,700 ลูกแล้วนะแล้วถึงแม้ว่าทางอิสราเอลจะมีไอรอนโดมดักจับได้แต่ว่าบางลูกมันก็จับไม่ทันมาตกใส่บ้านเรือนประชาชนก็เสียชีวิตเพราะนั้นนายกเนทันยาฮูตอนนี้สั่งนะให้ IDF ก็คือกองกำลังของอิสราเอลเนี่ย อันเนี้ย ที่เขาหวั่นว่ามันจะเป็นสงครามเต็มรูปแบบเพราะว่าก่อนหน้านี้มันใช้แค่ การรบทางอากาศยิงจรวด ถล่มทางอากาศแต่ว่าถ้าเกิดสั่ง ground troop เมื่อไหร่เนี่ย ground troop ก็คือว่าทหารภาคพื้นดินเมื่อไหร่แปลว่าไอ้สงครามเต็มรูปแบบกำลังจะเกิดขึ้นตอนนี้ก็มีรถถังมีกองกำลังมี ยุทโธปกรณ์เคลื่อนไปประชิด ชายแดนอิสราเอลกับฉนวนกาซาแล้วนะคะอันนี้ก็ต้องติดตามว่ามันจะกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบหรือไม่นะคะเอาละค่ะก็ปูพื้นฐานกันไว้แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีสถานการณ์อะไรก็จะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ